กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปองปายกันเบิดกันสุคู่สุคน จะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องอะเนาะโดย <laughs> ในสำหรับวันนี้มาพบพ่อกับบ่าวเก้าตอนแรงๆพ่อแม่พี่น้องอะเนาะทางบ่าวเก้าก็สิมาถามไถ่ทาง อ่าแม่เฒ่าของบ่าวเก้าพี่น้องอะเนาะ ทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาหาทางพ่อเฒ่าแล้วก็แม่เฒ่าบ่าวเก้าพี่น้องอะเนาะก็มาถามเพิ่นว่าอาการเพิ่นเป็นจังใดแน่พ่อแม่พี่น้องอะเนาะ โดย แล้วก็ตอนนี้ก็ทั้งแม่น้องพลอยเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามกันพอดีเลย <laughs> อ่าถ่ายคลิปนำกันเลยพี่น้องอะเนาะโดย โอเคพ่อแม่พี่น้องอะเนาะบ่ลายใหญ่ห้างพ่อแม่พี่น้องอะเนาะเพื่อบ่กันเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปทักทายสบายดีทั้งแม่เฒ่าบ่าวเก้ากันเลยพี่น้องเนาะไปกันเลยพี่น้อง ก็มี ทั้งหลายคู่หลายคนก็มาเยี่ยมพี่น้องอะเนาะก็มาลิ้นน้ำเพิ่น กระทางป้าเพิ่นก็มาลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นใกล้เพิ่นเคียงเพิ่นกันนี่แหละพี่น้องอะเนาะ อ่า
มานั่งแม่มานั่งแม่
อืมเพิ่นก็มาลิ้นน้ำพี่น้องนะอ่ะสบายดีป้าสบายดี
สบายดี
โดย <laughs> อ่าเอ้า ไผเด้มามาลิ้นน้ำอีกนี่พี่น้องนะ
สบายดีบ่าวีเก้า
สบายด แม่น้องพลอยสบายดี
ข้อยก็มาเยี่ยมแม่ดองนี่แหละ
โดย อ๋อ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นโกบเพิ่นจังว่ะ
โดยโดย
มาหลินน้ำเพิ่น
โดย แม่น่ะเพิ่นกบเพิ่นจังเดียวนี่
แม่น
อ่ะเป็นจังไดทางน้องน้องพลอยน่ะไข้น่ะเซาแหน่แล้วบ่ไข้แหน่แล้วบ่
ยังบ่ไข้เลยบ่าวเก้าเอ้ยกินยาก็พอแต่ทุเลาเท่านั้นแหละ
โดย
อยากไปหาหมอหาหยังก็บ่มีเงินนี่นะ
เอาเพิ่น โดยโดยได้ซื้อยาให้เพิ่นกินอยู่บ่
ซื้อให้กินอยู่
โดยไข้กลางคืนบ่เลยจั่งใด
กลางคืนกลางเว้นน่ะพออยู่ได้
อ๋อเดี๋ยวนี้มีแต่ไข้ไข้กลางคืนกลางคืนพี่น้องเอ้ย
โดย
ช่วงอากาศเย็นๆแล้วไข้ขึ้นพี่น้องเนาะ
โดย
ทางเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนอากาศก็เป็นไข้เป็นหนาวกันหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ย
โดย
อา
ลำบากเลยข้อยก็ดิสองคนสามคนจักอะไรที่งูเอาผู้น้อยจักอะไรที่เอาผู้ใหญ่
<laughs> เลย แม่นละอดเอาละเอ้ยเฮ็ดได้
โดย
มันเป็นไปละ อืม <laughs> อ่ะก็สิมาทางถามทางแม่เฒ่ากับบ่าวเก้ากันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เออ อ่ะสบายดีแม่สบายดี
สบายดี
โดย
สบายดี
<laughs> เป็นจั่งใด
สบายดีปะลุง
โดย
เป็นจังไดยังคือเก่าเลยลูก
โอ้ โดย ซักยาก็บ่ไข้แน่บ่แม่
ไข้แน่อยู่เมื่อยนะมันหักโตจังนี่มันยังบอกไข้แน่
โดยทางทางพ่อพ่อเฒ่าบ่าวเก้าเพิ่นกันนึ่งข้าวก็ลุกกุกกั่วกันอยู่พี่น้องเอ้ยพู้ ดังฟืนดังไฟคุณลุกลุกกุกกั่วกันอยู่ <laughs> ยังบ่คายอยู่ดีเลยเนาะ
บ่แล้วมันบ่ไข้จักดีแหละโตมันจังโตมันมึนนี่นะลุกนั่งก็ยังบ่ได้จักดี
โดย แล้วกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ตอนแรกแม่
ยังไปกินกินแต่เว้นพุ่นละกินข้าวก็กินบ่หลายแล้วกินข้าวสองสามคำบ่อยากข้าวนะไข่น้ำพร้อม
โดย อ๋อไข้ก็ขึ้นนำแน่พี่น้องเอ้ย
โดย แต่ว่ามันเฮาเมื่อยมันซักมันโคแล้วมันก็ไข่เลยนะบัดนี้
โดยโดย
กระตนกระโตก็แหมปากปากก็นาปากนาคอนั่นแหละ
อา โดยกินหยังก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่แซ่บ บ่ฮับก็อย่าลูก ตัดเลย
กินข้าวหยังก็บ่แซ่บบ่หยังล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้บ่สำบาย จักสิเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้องเอ้ย
จับไปโลดจับไป กินบ่แซ่บแล้วมันบ่อยากเข้ามันมึนเบิดหน้าเบิดตา
โดย
อันเมื่อยนั่นไข้แน่อยู่ซักยาเข้าเข็มหนึ่งแล้วคือรู้สึกว่าไข้แน่ตัวเมื่อย
อ๋อเดี๋ยวมื้ออื่นใส่สตาร์พิน่าโลดแม่เอ้ย
โดย
อ่าก็สิหาหาทางแพทย์หมอเพิ่นมาใส่ยาให้มีแรงพี่น้องเอ้ย
โดยขอบอกขอบใจเลย
โดย
มันมึนมันจังนั่นแหล้วนอนอยู่กับมึนนั่งกับนั่งบ่ได้
โดย
นั่งเฮิงก็บ่ได้แหละนั่งเฮิงก็โคเข้า
โดย
กินข้าวก็สิบ่แล้วฮอดนั่นซำนะคันให้นั่งกินข้าวอิ่มคือแตะเก้านำบ่บ่อิ่ม
โดย แม่นแล้วครับเป็นว่าซี้แล้วมันกินข้าวก็บ่อิ่มคือเก่าแล้วเนาะ
โดย กิน
สองมื้อแล้วอาการหนักก็ทั้งแม่เฒ่ากับบ่าวเก้ากับพี่น้องเนาะ เออโอ้ทางพ่อเฒ่าบ่าวเก้าเพิ่นนึ่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีพ่อสบายดี โดย <laughs> เฮ็ดกินหยังกินแลงนี่พ่อ
มันบ่มีแนวกินแล้ว
บ่มีแนวกิน
เว้าก็บ่ค่อยได้ยินพ่อเฒ่ากับเพิ่นก็เป็นคนหูหนักแน่นั่นก็
<laughs> หูหนัก
คันเว้าค่อยน่ะบ่ได้ยินได้คัน
<laughs> พี่น้องเอ้ยหนักแท้บ่นี่ได้จักโลนี่พ่อ
แม่น คันแม่นแนวอันพอดีคือเพิ่นว่าเป็นคนขี้บงบ่แม่นเด้อเพิ่นเพิ่นหูบ่ได้ยิน
โดย โดยเพิ่นบ่ค่อยค่อยบ่ได้ยินชัดเจนปานใดทางพ่อเฒ่าบ่าวเก้ากับพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเป็นคนหูบ่ได้ยิน แม่น
ย่างหน่อยหนึ่งก็บ่ได้เนาะแม่นเนาะ
บ่เว้าแต่ย่างแล้วลุกนั่งก็ยังบ่ได้
เออ
ลุกนั่งก็มันก็โคจังเขา
โดยโดย
ลุกก็โค นอนอยู่มันก็ยังโคน่ะนอนอยู่ก็ยังโกบอยู่ว่าซี่
อืม จักสิเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยู่พู้นแหละอยู่ อยู่ทางต่างประเทศก็เพิ่นก็ได้โทรลมกับบ่าวเก้าพี่น้องเนาะเมื่อเช้านี้ก็ทางบ่าวเก้าก็ดีใจภูมิใจนำแน่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นได้สิฝากยามาให้เพิ่นว่าซี้นะเพิ่นก็ได้ไปปรึกษากับแพทย์กับหมอครับบอกให้ให้ทางบ่าวเก้าพี่น้องเนาะเออทางบ่าวเก้าก็ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อขอบเพิ่นฝากยมฝากยามาให้ก็พู้นแหละแม่เอ้ยอ่าสองสามมื้อพู้นแหละเพิ่นโอนมาทางไปรษณีย์
โดยบ่เป็นหยังลูกเอ้ยสาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย โดย
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเฮ็ดหยังก็ให้เพิ่นสุขยิ่งๆขึ้นไป
<laughs> โดย โดย
เพิ่นมาช่วยคนทุกข์ยากกะ
โดย เพิ่นโอนมาเพิ่นว่าเพิ่นว่าอ่ากินแล้วเพิ่นว่ากินลองเบิ่งอาจจะเซาอยู่ดอกเพิ่นว่า
ลำบากลำบน โดยสาธุแห่งดีแหละ
พี่น้องเอ้ย <laughs> เราก็ดีใจภูมิใจทางแม่เฒ่าได้ยินข่าวซี้ก็เพิ่นก็ว่าอาจจะเซาเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปปรึกษาเพิ่นก็ไปตามความคิดที่เราคิดเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นว่าทั้งเป็นทั้งสมองแล้วก็ประสาทเนาะแม่เนาะ
บ่จักแลบ่ได้ไปกวดจักเทื่อลูกเอ้ย
โดยทางบ่าวเก้าก็อยากมีเงินมีคำอยู่พี่น้องเนาะก็อยากไปพาแม่เฒ่าไปรักษากับหมออยู่พี่น้องเนาะตอนนี้ทางบ่าวเก้าก็ยังบ่มีเงินบ่มีคำพี่น้องเอ้ยทางเฮ็ดยูทูบเบอร์ปานนี้ก็พี่น้องเอ้ยอ่าใบพินก็ยังบ่ออกมาทางบ่าวเก้าก็พี่น้องเอ้ย
แต่
ก็รอใบพินอยู่
ล้มเป็นและก็บ่ได้เคยไปกวดไปหาบดหาหมอจักเทื่อ
โดย
มีแต่คันมันเป็นซักแห้งหยังแห้งก็ซักยาพอได้สู้แห้งนั่นแหละ
โดย
เทื่อเข็มสองเข็มใส่สโลมบัด
โดย กลางคืนนี่ช่วงอากาศเย็นบ่มักแบบอันโกบจังครับแม่
คันเฮา กลางคืนกลางใดมันก็โคตลอด
อืม
คันเฮาตีงนะนะคันเฮา
ตีแรงก็บ่ได้แล้วเนาะ
บ่บ่ได้
อา
คันเฮาลุกไปมันก็ของมันบ่ได้ขยะมันมึนหั้นน่ะมันมึนตลอดเลยมัน
โดย
คันเฮาไปตีงไปหยังแล้วมันก็โคเข้าแหละ
โดย
ปวดมันว่าแต่จักสิว่าแนวใดนะนอนก็บ่มีความสุข
แม่นแล้ว
นอนได้แต่ข้างเดียว
โดย
คันนอนพลิกข้างนี้ก็พลิกได้หน่อยหนึงคันคันเฮาเอาหัวเข่าไปจั่งซี้
พลิกแรงผัดบ่ได้อีกเนาะ
มันจังอีกคันเฮาตีง
อา
เมื่อคืนนี้ก็ยังนอนหลับจักหลับไปได้คืนนี้มันแบบมันเฮาอิดหั้นนะ
พอดีเสียบไปซื่อ
โดย
เสียบไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ตื่นพอดีตื่นมาก็อันนั้นอีกจางเข้าอีกละ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้าก็อุกอั่งอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดดีเห็นแม่เฒ่าบ่สำบายซี้ก็พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้าคิดหลายช่วงนี้ก็ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ถ่ายคลิปอันเรือนทางแม่น้องกุ้งน้องแกมคลิปเป็นคลิปนี้คลิปที่สองพี่น้องเอ้ยมาถ่ายทางแม่เฒ่าบ่าวเก้ามาถามเพิ่นพี่น้องเนาะฝากคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องให้เด้อพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าให้เด้อพี่น้องเอ้ย ทางแม่เฒ่าก็มันก็ปวดแข้งปวดขาพี่น้องเอ้ยเป็นกบเป็นจัง
มื้อนี้ก็มีเพิ่นมาลิ้นน้ำลายช่องอยู่
โดยทางช่องเสากึมมาแหละพี่น้องเอ้ย
โดยช่องสาวกึมช่องสาวลาย
โดย
แล้วก็ช่อง บ่าวเพียงผู้น้อย
อ่า
บ่จักชื่อเพิ่น
บายก็ลืมเลยพี่น้องเอ้ย
โทบี้หรือโทบีแหละ
เออแม่นแหละ บ่าวบ่าวโทบี้โทบี้แม่นแหละ
แม่น
จำชื่อเพิ่นบ่ได้พี่น้องอะเนาะ
เพิ่นก็มาลิ้นเพิ่นก็มาถามข้าวถามข้าวอยู่เพิ่นก็
โดยน้องโทบี้แหละ
เพิ่นก็เอาเงินให้ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่สาวกึมเพิ่นก็
โดย
เพิ่นก็ว่าเออช่วยซื้อความอยู่ความกินเพิ่นว่า
โดย เพิ่นซอยมาห้าสิบพันพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าทางบ่าวเก้าก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อทางสาวกึมก็ได้พี่น้องเอ้ยให้มาส่ำใดขอให้กลับเพิ่นคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย
นอนอยู่วัดสิแหละเบิดมื้อเบิดเว้น
นอนก็เมื่อยเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยลุกย่างไปทางใดบ่ได้
เมื่อยแล้วสองมื้อแหละสองมื้อนอนอยู่ท่าเดียว
โดย
เจ็บหัวก็พอเจ็บหัวบัดคิงก็ฮ้อนบ่สำบายนำเลย
บ่ซักยาอยู่บ่ซำแลงนี่แม่
บ่บ่ซักจักแล้วคันแพทย์เพิ่นมาก็ซักคันเพิ่นบ่มาก็บ่ซักก็อย่า
เออ
มื้ออื่นจั่งถ้าใส่ยาบาดเดียว
ใส่ยาบาดเดียวแล้วเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นค่ำแล้วเพิ่นก็บ่มาคันโทรใส่เพิ่นก็
โดยโดย
เพิ่นก็อยู่ไกลเติบ อย่าแล้วมื้ออื่นจั่งให้เพิ่นใส่ให้
โดย
เมื่อยก็อดเอานอนอยู่นั่นแหละ
โดย ทางถ้าพ่อไปเฮ็ดไปจั่งใดเพิ่นกวดขี้เหงื่อว่าบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
บ่อยากเข้า
ข้าวน้ำก็บ่อยาก
บ่อยากจักซี้
ในใจเดี๋ยวนี้อยากอยากคิดคิดอยากหยังแหน่จักหน่อยได้แม่
คิดอยากอยู่คิดอยากกินซี้นอยากกินขั่วซี้นอยากกินกับ
อ๋อ โดยโดย อยากกินขั่วซี้น
อยากกินเผออยากกินเพียงไปว่านั่นแหละคันมันแซ่บคิดอยาก
เผลอ อ๋อค่ำซ้ำตอนนี้เผลอกับพี่น้องเอ้ย
พอคันคิดอยากอยู่หักแต่ว่ากินบ่ได้ดอกเผอคันกินแล้วมันพิษท้อง
อืม อ๋อ
กินแล้วมันสิเจ็บท้องเราสิได้เที่ยวเข้าห้องน้ำ
โดย
เราผัดไปยากมายากบัดนี้เราผัดระวังท้องนำนะ
แม่นนะ
ก็คิดยากซื่อๆดอกหั้งบ่กินเผลอคันกินแล้วกินซี้นกินหยังกับข้าวกับหยัง
บ่กินเนาะ โดยโดยเดี๋ยวมื้ออื่นทางบ่าวเก้าสิ ไปซื้อซี้นสู่แม่เฒ่ากินพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่น มื้ออื่นยังกินไหมมื้อนี้ไปซื้อใน
โดย
<laughs> ซี้นเบิดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นฆ่างัวน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยบ่เป็นหยังลูก
เตรียมมื้ออื่นจัง ทางบ่าวเก้าสิซื้อมาสู่แม่เฒ่ากินตามเพิ่นอยากพี่น้องเอ้ย กินให้พอเพิ่นมีเหือมีแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อ่ะบัดนี้ก็เฮาก็เฮาก็สิกลับก่อนละบัดนี้ไป เลยอ่ะสบายดีแม่สบายดีเด้อ ทางพ่อเฒ่าบ่าวเก้าเพิ่นก็อนามัย
ง่อยง่อยอยู่แล้วบ้าน
เฮือนพี่น้องเอ้ย อ้าวเพิ่นกวาดพี่น้อง กวาดขี้เหงื่ออนามัย เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย หกเหือแล้ว กวาดขี้เหงื่อ อ๋อเพิ่นขี้เหงื่อเพิ่นหลายเลยพี่น้อง <laughs> แม่นละหก เรียกทางเฮือนซานของพ่อเฒ่าบ่าวเก้ากับพี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องจักเทื่อพี่น้องเนาะทางเฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่ากับพี่น้องเอ้ย มาแต่กินข้าวแล้วก็บ่กินข้าวแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องให้หอมเหาะเพื่อนจักเทื่อพี่น้องเนาะ อ่า ทางพ่อเฒ่าบ่าวเก้าบ่าวเก้าเพิ่นก็กวดขี้เหงื่ออยู่ตาตาเพิ่นอนามัยทางเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย นะทางบ่าวเก้าสิถ่ายรอบๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า อ่า ทางเฮือนเพิ่นพี่น้อง เอาสังกะสีเอา เอาผ้าใบอัดไว้ทางหัวบ่อนนอนกับพี่น้อง <laughs> ทางบ่อนนอนทางแม่เฒ่าบ่าวเก้าพี่น้องเนาะ อืม ไม้เพิ่นไม้แบบรุ่นนี้รถพี่น้องเนาะ <laughs> ไม้ของพ่อเฒ่าบ่าวเก้าเพิ่นเอามาแต่นาแกมาแต่นาพี่น้องเอ้ยเพิ่นถากใส่เป็นไม้หลังเต้าพี่น้องเอ้ย ทางไฟฟ้าเพิ่นก็เข้าเรียบร้อยทางเฮือนแม่เฒ่าบ่าวเก้าพี่น้องเนาะก็ตอนนั้นก็ ทางตอนนั้นมีโอกาสทางบ่าวเก้ามีเงินก็ทางบ่าวเก้าก็รวบรวมกับเงินกับแม่เฒ่านำแน่พอได้เอาไฟเข้าเฮือนแม่เฒ่านำพี่น้องเนาะ อ่า ภายในแต่มีฟืนมีไฟใช้พี่น้องเอ้ย แต่ยากทางหนึงพี่น้องเนาะทางเพราะว่า ทางครอบครัวอัน แม่เฒ่าบ่าวเก้าเนี่ยยากนำน้ำพี่น้องเอ้ย บ่มีเพิ่นสร้างเพิ่นจะไปได้เจือนบ่นี่นะบ่พ่อ สร้างเจือนบ่สร้างนะ สร้างใช้บ่ได้บ่สร้างนะ เจาะตอนนั้นน่ะใช้บ่ได้เลยบ่ อ๋อ
เฮ้นะ
เทแล้ว
ตายมันอยู่
โดยโดย สร้างเพิ่นโยดซ้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวเก้าสิถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเดี๋ยวทางบ่าวเก้าสิถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ อืมสร้างเพิ่นเจือนพี่น้องเอ้ย เอ้ย
ได้บ่รอดปีฮะ
ใส่บ่ฮอดปีซ้ำ
อยู่ อยู่ทันใดขึ้นบ่ได้
บ่มีน้ำใช้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
คาเลยใด
โดยเอ้าคาเลยบ่นี่นะ
บ่ได้ คาเลย
อืม
ขึ้นบ่ได้เลย โยดทับ
โดยโดย เอาจะใส่น้ำน้ำไผใส่บัดนี้นะ
พอใช้น้ำเขา
อ๋อ
ได้มาแต่พุ่นละ
โดยขอใส่น้ำป้าเพิ่นที่มาเยี่ยมมายามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทอง ใช้น้ำพี่น้อง
โดยโอ้เพิ่นดึงสายมาพี่น้องเอ้ย
ได้ขึ้นแล้ว
ยาวไปพุ่นเลย บ่มีน้ำใช้พี่น้องเอ้ย ขอใช้น้ำเพิ่น ทางครอบครัวเฮือนซานของแม่เฒ่าบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าสิถ่ายฮอบๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มีข้าวน้ำเพิ่นก่อนเพิ่นนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย เอาจุไผเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มันนี่บ่มีแนวกินแลงซ้ำมันนี่พี่น้องเอ้ยอยากสิกินหยัง เดี๋ยวทางบ่าวเก้าก็สิไปหาของอยู่ของกินก่อนพี่น้องเอ้ย หาซื้อของกิน จักสิได้กินหยังแหละมันนี่พี่น้องเอ้ย ทางตาพ่อเพิ่นจุขี้เหงื่อ ทางเฮือนเพิ่นละบัดนี้ คนก็บ่สำบาย สร้างก็เพพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนบ่เฒ่าบ่าวเก้านี่ก็ถ้าว่ามีทางผู้ใหญ่อันอยากซอยน้ำเพิ่นก็ ก็ทักทายทางมาหาบ่าวเก้าได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวเก้าก็สิไปได้เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องกันเบิดกันสุขุสุขคนแหละพี่น้องเอ้ย อะ สำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อทางบ่าวเก้าได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ทางบ่าวเก้าก็ขอขอขอบคุณขอบคุณจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบระบบขามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไป เราก็ถ้าว่าว่าเอาว่าผิดพลาดประการใดทางว่าก็กราบขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องกันเบิดกันสุขุสุคนเบิดกันสมองสบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก่อนนำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางว่าก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี